สวัสดีนะทุกคน นิกกี้กับโกบอยแวะไปถ่ายงานกับพี่เท่งนะ แล้วก็วิดีโอคอลกับก้อยด้วย แล้วหลังจากนั้นโกบอยกับนิกกี้ก็แวะไปหาพี่โหน่งนะทุกคน คิดว่าน่าจะนัดกันไว้นะ เพราะว่าพี่โหน่งบอกว่ามาสายนิดนึงดีกว่าไม่มา
เอาวันนี้นิกกี้กับโกบอย
ครับ
ไปไหนกันมาฮะวันนี้ไปถ่ายบ้านคุณเท่งฮะ
ไปบ้านคุณเท่งมาครับ
ใช่ครับ
เราก็เลย
ไปจิบกับคุณเท่งมาพอเริ่มกึ่มๆแล้วก็ตอนแรกว่าจะแวะกินไอ้ร้านบะหมี่ข้างหน้านี้แต่ว่าร้านเขาปิดละ
อ๋อ
ก็เลย ร้านนี้ตอนแรกจะแวะไปเยี่ยวด้วยนะแต่ว่าบังเอิญเจอพี่ก็เลยแบบโอ้โหเดี๋ยวพี่ถามไง
แต่ตั้งใจมากินซาลาเปา
แล้วจะไปเที่ยว
อ๋อหนูว่าตั้งใจมากินซาลาเปา
จะไปเที่ยวครับแต่ว่าพอพี่ทักผมก็อ้าวคนกันเองมันก็ต้องจำใจนั่งอ่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากกินซาลาเปาเลยอยู่ดีๆพี่ก็เอามาเสิร์ฟให้ผม
อ่า
ผมไม่ได้ขอพี่เลยอ่ะ
ทำไมมันก้ำกลืนเหรอ
พี่โหน่ง ฮะ
ก็รีวิวให้เขาหน่อย
ก็รีวิวหน่อยอันนี้เป็นสังขยา
อ่า
ใบเตยหากินยากคุณนิกกี้
โห
โหอะไรของมึงอ่ะกินก่อนสิยังไม่เข้าปากเลย
สีเขียวปิดเลยอ่ะ
อ่ะเรา ใส่สีไง ไม่ใส่อันนี้ใบเตย อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะเอาไม่ต้องพูดใช้หน้าตา <laughs> กูต้องเลิกขายแล้วมั้ง <laughs> ถ้าหน้ามึงอย่างเงี้ยไอ้นิกกี้
ร้อน ร้อน
หวาน
มันจะมีหวานนิดนึงนะไม่ถึงกับหวานมาก
อ่า
พี่เลยถ้าถามตรงแล้วผมคนกินเยอะมันต้องแบบ ตัดขาตัดมืออะไรอย่างงี้ป่ะ
เบาหวานแดก อืม
มันขนาดนั้นเลยนิกกี้ เดี๋ยวฝากไว้ให้ก้อย2 ลูกนะ
ให้สองลูกเอง
กินไหมก้อยสำนักก้อยเขากินอะไรของอะไรเซเว่น
ของเซเว่นเขาก็กินแต่ถ้าชอบนะก็มีวรพร เนี่ยเขาจะฝากแม่ฝากพ่อเขา
แล้วก็ ทับหลี
แล้วก็ทับหลีแล้วก็ของเซเว่นก็กินได้ก็คือนี่คือ3ยี่ห้อในดวงใจของเขาเลย
แล้วชูศักดิ์มีแทรกเข้าไปในดวงใจสักนิดหนึ่งได้ไหมของก้อย
เคยให้ยายเขากินทีหนึ่ง กัดไปแล้วยายเขาทำเนี้ย
อ๋อเขานึกว่าซาลาเปานุ้ยดิไม่ใช่ซาลาเปาโนง
หยอกเล่น
ชูศักดิ์
อ่า
หยอกเล่นครับสังขยานี่รสใหม่แล้วของพี่โหน่งอร่อยมาก
ครับ
พี่โหน่งทำไมแป้งนิ่มจังเลย
แป้งนุ่มแป้งนุ่ม
น้ำยาไงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่
ตัวนุ่ม
ติเรื่องเดียวป่ะ
ว่า
ผมว่าไส้มันน้อยไปนิดหนึ่ง
ไส้น้อย
ไส้น้อยไปนิดหนึ่ง
ก็ซื้อ2 ลูกนะฮะ2 ลูกแล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งนะน้ำโอ้โหก็กินไปหมดแล้วจะบอกไส้น้อย
เห็นป่ะ มาป่ะ
นี่โกบอยทีหลังถ้าบอกไส้น้อยนะ
ครับ
สั่ง2 ลูก
อ่า
แล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งทิ้งไปเอาไส้อีกลูกหนึ่งมาใส่อีกลูกหนึ่ง
คุณรักพี่โหน่งไหม
อืม รับหมดละ
คุณรักพี่โหน่งไหม
ไม่รักรับหมดแล้ว
เอาแบบนี้คุณรักพี่โหน่งหรือเปล่า
ไม่รักแล้ว
คุณรักคุณโหน่งไหม
อ่ะรักอ่ะ
คุณก็พูดกับผมตลอดเวลาคุณรักคุณโหน่ง
เขาห้ามกินไอ้เหี้ยเขาห้ามกิน
กินกระดาษซาลาเปา
มึง
อร่อยมากครับ
นี่ถามจริงสองคนไปกันได้ไงวะ
ก็ไม่มีใครคบแล้วพี่
เหมือนคนแบบว่าไม่ถูกกันอะ
เออ
แต่รักกัน
แต่รักกันครับพี่
แต่รักกันด้วย
ใช่ครับพี่นี่นะครับรถใหม่ล่าสุดนะครับสังขยาซาลาเปาชูศักดิ์อยากกินกาแฟมีกาแฟนี่ไหม
สังขยา กาแฟโหน่งคอฟฟี่
โนคอฟฟี่มีไหมฮะ
โหน่งคอฟฟี่โอ้โหมันขาดตลาดเลยตอนเนี้ย
ขาดตลาดก็คือขายดี
ไม่มันขาดตลาดนะตลาดไม่ได้เอาไปขาย ขายหน้าร้านแล้วก็สั่งในเพจ
อ๋อโอเค
ขอบคุณน้องนิกกี้กับโกบอยด้วย
ขอบคุณครับพี่โหน่งครับแวะมาอุดหนุนนะครับพี่โหน่ง่ครับ
แม มานครนายกอุตส่าห์แวะมาเนาะตั้งใจมากินซาลาเปาชูศักดิ์
ตั้งใจมาเยี่ยวเรื่องจริงพูดจริงเลยไม่ได้ขี้โม้แวะมาเยี่ยวจริงแล้วก็เจอพี่อ่ะ
รีบกินเลยนะ
มันก็ต้องไหว้อ่ะพอไหว้เสร็จพี่จะชวนผมนั่งอีกผมไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
แล้วก็ยัดเยียดซาลาเปาให้กินสองลูก
เออยัดเยียดอะไรกินไม่ได้สั่งด้วยอ่ะพี่เอามาให้เอง
ใช้คำว่ายัดเยียดด้วย โอเคขอบคุณมากครับ
อ่ะ เขาเรียกหาลูกน้องแล้วเขามองหาลูกน้องแล้วมึงโดนกระทืบแน่
ส่วนคลิปนี้ก็จบแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย